ไม่ได้พ่อเป็นใหญ่กว่า ไม่ได้ พ่ออยู่ข้างบน พ่อเป็นใหญ่กว่าพ่อต้องอยู่ข้างบน ไม่เจ็บหรอ เจ็บแล้วตอนเนี้ย ดีมาก เป็นลูกต้องเชื่อฟังพ่อ อ้าว <laughs> ยาวเล็บออกมาสิครับ เล็บยาวอีกแล้วครับ เป็นลูกก็ต้องเชื่อฟังพ่ออ่ะ ถูกแล้วแบบเนี้ย น่ารักมาก <laughs> ยอมไหมล่ะ ยอมที่ไหนล่ะ ยอม